สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเปิดตู้แม่พันธุ์ให้ชมนะคะ เปิดตู้แม่พันธุ์ของทางสวนนะคะว่ามีพันธุ์อะไรบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีบอนแรสักเท่าไหร่นะคะจะเป็นพันธุ์พื้นๆนะคะ แต่เราก็เลี้ยงด้วยความเอาใจใส่นะคะอ่ะเดี๋ยวก็มาดูกันนะคะ แม่พันธุ์ที่ทางสวนมีก็จะมีนางสวาหะนะคะ ใครยังไม่เคยเห็นนางสวาหะเต็มฟอร์มนะคะ นี่เลยนะคะ ใบเวลาใบแก่เขาจะกัดสีได้แบบนี้เลยนะคะ เป็นสีชมพูทั้งใบ ขอบใบจะเป็นสีออกน้ำตาลนะคะแล้วก็จะมีเพชรเจ็ดสีนะคะ ก็ยังมีอยู่นะคะ ก็ยังตั้งแม่อยู่เลยนะคะ เพชรเจ็ดสีนะคะต่อมาตรงนี้จะเป็นไก่อำพันนะคะ อันนี้สวยมากค่ะ เป็นไม้ฟอร์มใหญ่นะคะ มีแข้งค่ะ อันนี้ยังมีแข้งสวยค่ะ ใบออกมาลวดลายจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ใบโตมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่กว่ามือแม่ค้าอีกขนาดมือแม่ค้าเบ้อเร่อแล้วนะคะแล้วก็จะมีหนุมานอมพระพลานะคะ นี่คือใบของหนุมานอมพระพลานะคะ แล้วก็จะมีนางวิชุดานะคะ ส่วนใหญ่แม่พันธุ์ตู้นี้นะคะ แม่ค้ามีแม่พันธุ์อยู่ 3-4 ตู้เหมือนกันนะคะ ที่กักไว้ทำแม่พันธุ์ แต่ตู้ที่เปิดนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ที่เป็นความชอบส่วนตัวของแม่ค้านะคะ ไม่ว่าจะบอนแลบอนเก่านะคะ แม่ค้าถ้าชอบส่วนตัวแล้วก็คือจะเอามารวมไว้นะคะแล้วก็จะมีหนุมานเชิญธงนะคะ นี่เป็นฟอร์มใหญ่ใบใหญ่แล้วนะคะ เต็มฟอร์มแล้วนะคะหนุมานเชิญธงนะคะ แม่ค้าชอบมากค่ะหลายๆคนอาจจะมีแล้วนะคะ แต่ว่าแม่ค้าก็ไม่ทิ้งค่ะ เพราะว่าแม่ค้าชอบนะคะ นี่คือหนุมานเชิญธง แล้วก็จะมีนางผิวนะคะ นี่เป็นใบของนางผิวนะคะ ใบเขาจะผิวๆยิ่งโตยิ่งสวยนะคะแต่อันนี้ฟอร์มยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีบอนอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่แม่ค้าชอบมากเลยนะคะ เป็นบอนกาบค่ะ เป็นบอนกาบนะคะ ใบเขาจะสวยมากเลย เนี่ยค่ะ บอนกาบนะคะ ใหญ่สวยอันนี้เป็นกาบบางขุนนนท์นะคะ เป็นบอนเก่านะคะ กาบบางขุนนนท์นะคะ ที่สวนมีจำนวนแบ่งปันนะคะ กาบบางขุนนนท์แม่ค้าชอบมากก็เลยทำจำนวนไว้ค่อนข้างเยอะนะคะบางขุนนนท์นะคะแม่ค้าแบ่งต้นลูกอยู่ที่150 บาทนะคะ บางขุนนนท์นะคะ150นี้อยู่ในกระถาง6นะคะ ถ้าเป็นกระถาง4ก็100เดียวนะคะ บางขุนนนท์นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นมิ่งมเหสีนะคะ มิ่งมเหสีนี้อยู่ในสวนนานแล้วนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นไก่อำพันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าร้านช้างนะคะ แม่ค้าได้มาในนามเจ้าร้านช้างนะคะ เลี้ยงไปเลี้ยงมาทำไมใบเขาเป็นอย่างนี้นะคะ แม่ค้าก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไร ทำไมเป็นหุบๆแบบนั้นนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ไม่ใช่ใบไผ่นะคะ เป็นใบหอกค่ะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ ใบเรียวยาวเลยนะคะ เนี่ยกัดสีแล้วค่ะ อายุ3เดือนแล้วนะคะ ต้นนี้3เดือนแล้ว แล้วก็จะมีองคุลิมานนะคะ องคุลิมานนะคะ กัดสีแล้วสวยมากเลยนะคะ ใบใหญ่ก้านแข็งแรงนะคะ ใบแข็งแรงนะคะ อันนี้เป็นต้นโตเป็นแม่พันธุ์ของแม่ค้านะคะ ส่วนต้นลูกอยู่ในกระถาง6นะคะ แม่ค้าแบ่งอยู่ที่150บาทนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นอันนี้เป็นใบของเก้าทับนะคะเก้าทับมีต้นลูกแบ่งนะคะ แต่ว่าอยู่ในกระถาง6นะคะ150นะคะ เป็นไซส์ใหญ่ตั้งแม่นะคะ แต่อันนี้เป็นต้นแม่ที่ทางสวนกักไว้ทำแม่พันธุ์นะคะ แล้วก็จะมีเศรษฐีเงินล้านนะคะ เศรษฐีเงินล้านนะคะ อันนี้ฟื้นแล้วนะคะ เพราะแม่ค้าได้ทำจำนวนเข้าไปนะคะ เศรษฐีเงินล้านนะคะ นี่ค่ะ เพิ่งจะฟื้นนะคะต้นแม่ แล้วก็จะมีภูพิงนะคะ ภูพิงมีไซส์ลูกแบ่งขายนะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้ว200บาทนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ใบเขา ด่างชมพูนะคะ นี่ค่ะ ภูพิง เป็นไซส์ใหญ่นะคะ ขึ้นกระถาง10นะคะ ต่อมาก็จะมีสีเบญจรงค์นะคะ แล้วก็จะมีไก่ทองประเสริฐนะคะ ไก่ทองประเสริฐนี้อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ แม่ค้า มีไซส์ลูกแบ่งขายนะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ กระถางละ150บาทนะคะ เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงใครสนใจก็ทักเข้ามานะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะส่งรูปให้ดูนะคะ แล้วก็มีรณพัฒน์นะคะรณพัฒน์นะคะเขาตั้งอยู่กลางตู้เนาะมันเกะกะ หมายถึงว่าเขาใบใหญ่สูงค่ะ แม่ค้าก็เลยตัดใบเขาทิ้งออกไปนะคะเหลืออยู่แค่ 2-3 ใบ นี่ค่ะ กัดสีกัดลายแล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะรณพัฒน์นะคะ ต่อมาก็จะเป็น แม่พันธุ์ อันนี้เทพอัศรานะคะ ที่บอกว่า มีขายไปนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นกระบี่ในร้อยนะคะ แม่พันธุ์กระบี่ในร้อยมีไส้ลูกแบ่งขายอยู่นะคะ100 บาทนะคะ กระถางละ100 บาทนะคะ อยู่ในกระถาง6 นิ้ว กระบี่ในร้อย อันนี้คืออะไรเอ่ยณเมืองนนท์หรือเปล่า โอ้อันนี้มณีล้อมเพชรนะคะ โอ้ต้นสวยนะคะ สวย ใบสวยใบแข็งแรงมณีล้อมเพชรนะคะ อันนี้คือสบายนางฟ้านะคะ มีจำนวนเยอะเลยในสวนนะคะ เพราะว่าแม่ค้าชอบมากนะคะสบายนางฟ้านะคะ มีต้นลูกอยู่ในกระถาง6นะคะแม่ค้าปล่อยอยู่ที่200 บาทนะคะ ฟอร์มใหญ่สวยแล้วนะคะ สบายนางฟ้านะคะอันนั้นเป็นสายพระเนตรนะคะกัดสีเต็มใบแล้วนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นมหาชัยนะคะ มหาชัยนะคะ โอ้ต้นแม่รู้สึกว่าอันนี้เป็นต้นน้องเขานะคะ ต้นแม่จริงๆของทางสวนจะอยู่อีกตู้นึงนะคะ แล้วก็จะมี เพชรหลักล้านนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือต้นแม่ของเพชรหลักล้านนะคะ กระดูกเขียวแล้วก็กระดูกแก่ตัวไปจะกัดขาวนะคะ กระดูกกัดขาวใบออกสีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีนพเก้านะคะ โอ้ยร้อน อันนี้ก็จะมี อันนี้เก้าทับนะคะ มาลงอยู่ในต้นนึง อันนี้เป็น ดาริกานะคะ มีดาริกาหลุดมาต้นหนึ่งนะคะมาตั้งอยู่ตรงนี้ ดาริกา อันนี้คือนกน้อยนำโชคนะคะ แต่กอดีมากค่ะ แล้วก็จะมี มหาเศรษฐีนะคะ มหาเศรษฐี อันนี้เจ้าลิงน้อยนะคะหนุมานประสานกายนะคะ อันนั้นคือขอมค่ะ น่าจะเป็นขอมแดง ขอมแดงนะคะ น่าจะเป็นขอมแดง แล้วก็ตรงนี้เรือสุพรรณหงส์นะคะ ต้นแม่เขา <laughs> เล็กๆเหลือเท่านี้เองค่ะ แม่ค้านำเข้าไปทำการผ่าตัดนะคะ แยกชิ้นส่วนเพื่อทำการขยายพันธุ์นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวข้ามไปฝั่งโน้นดูนะคะ แต่ว่ายังอยู่ในตู้เดียวกันนะคะ อ๋อ เห็นริมๆนี้ ชึบนะคะ อันนี้คือ ธิดามังกรน้อยนะคะ เป็นบอนของสวนการบูรนะคะ ธิดาเมืองบางกรน้อยนะคะ แม่ค้าเอฟมาจากสวนการบูรนะคะ นี่ค่ะ เป็นบอนของคุณการบูรนะคะ ธิดามังกรน้อยนะคะ จะเอามาทำแม่พันธุ์ค่ะ แล้วก็จะมี มหาสิทธิโชคนะคะ แม่ค้าก็แยกไม่ค่อยออกเหมือนกันค่ะ มณีล้อมเพชรกับพวกบอนที่โทนแบบนี้ค่ะ แต่ต้นนี้คือได้มาในนามมหาสิทธิโชคนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูช่วงนี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นใบของมณีมรกตนะคะ นี่เลย อันนี้ธกสนะคะ ธกสตับธนาคารนะคะ จากสวนการบูรนะคะ อันนี้คือ ต้นใหญ่แล้วนะคะ สวยนะคะ ด่างเหลืองนะคะ แม่ค้ายังไม่มีจำนวนนะคะ <laughs> แม่ค้าก็เอามาตั้งแม่ไว้เหมือนกันนะคะ แล้วต่อมาก็จะมีหมอยอดเดชนะคะ นี่ค่ะ หมอยอดเดชนะคะ แล้วก็จะมีอาจารย์คงนะคะ แทรกอยู่ตรงนี้นิดนึงนะคะ จันกระจ่างนะคะ อันนี้คือจันกระจ่างนะคะ จันกระจ่างค่ะ จันกระจ่าง แล้วก็จะมี อันนี้สีเลิกงาม สีเลิกงามนะคะ แม่ค้านำมาตั้งแม่ไว้2ต้น เพิ่งจะได้มาค่ะ นี่ค่ะ เพชรบ้านปทุมนะคะ จากคลิปก่อนที่แม่ค้าบอกว่าสายลุ้นนะคะ แม่ค้าทำการผ่าหัวนะคะ แต่ว่าจำนวนในสวนนี้ยังมีน้อยอยู่นะคะ ก็เลยจับตั้งแม่ไว้หมดนะคะ ก็เหลือแต่ต้นที่ไม่ด่างนะคะ แม่ค้าก็จะปล่อยออกไปนะคะ แล้วก็ หัวใจมังกรนะคะ นี่คือหัวใจมังกร หัวใจมังกรนะคะ แล้วก็ สีเบญจรงค์กัดเต็มจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เทวกรรมลังรักค่ะ แม่ค้าเลี้ยงมานะคะ ก็มันยังได้ต้นแม่พันธุ์มายังไม่นานเนาะ แต่ว่าพอโตกัดสีเต็มแล้วใบเขาจะเป็นห่อๆแบบนี้ค่ะ เทวกรรมลังรักนะคะ เทวกรรมลังรักค่ะ อันนี้คือใบของเจ้า โวคาโนนะคะ โวคาโนแอบๆอยู่ตรงนี้นะคะ โวเคโนนะคะ เรียกไม่ถูกครับ อันนี้คือ ทรัพย์เศรษฐีนะคะ กัดเต็มค่ะ ทรัพย์เศรษฐีนะคะ อันนี้เป็นจังหวัดพัทลุงนะคะ จังหวัดพัทลุงนะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ต้นนี้คืออะไร ชึบ อ๋อ ศรีสะเกษนะคะ โอ้โหโตแล้วสวยนะคะเนี่ย แม่ค้าไม่ทำจำนวนนะคะ เพราะว่าแม่ค้าเอฟบอนในสวนเขามาแล้วเขาแถมมานะคะ แม่ค้าคิดว่าเขาจะไม่สวยนะคะ พอเขาโตขึ้นเขาสวยค่ะ เลยไม่ได้ทำจำนวนไว้นะคะ เดี๋ยวรอบต่อไป แล้วก็อันนี้เป็นบอนอะไรเอ่ย อันนี้วันศุกร์นะคะ โตแล้วจะเป็นใบแบบนี้ค่ะ วันศุกร์ อันนี้วันศุกร์นะคะ แล้วก็จะมี เทราปตีนะคะ แอบอยู่ตรงนี้นะคะ เทราปตีเนี่ยค่ะ อยู่ในกระถาง10นะคะ ตอนนี้นะคะ แม่พันธุ์ที่ให้ดูจากในสวนนะคะ แม่ค้าทำจำนวนไว้หมดแล้วนะคะ มีจำนวนแต่ต้นยังต้นเล็กอยู่นะคะ เดี๋ยวคลิปอีก สักประมาณ1เดือนค่ะ ถึงจะมีไซส์เล็กๆกระถาง4นะคะ มาแบ่งขายให้นะคะ แต่ว่าแม่พันธุ์ก็มีอยู่ 2-3 ตู้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตู้นี้ แต่ละตู้ก็ยาวเหมือนกันนะคะเนี่ย เพราะว่าตู้ที่เลี้ยงเนี่ยเราทำตามพื้นที่นะคะ ไม่ได้ทำตามมาตรฐานของที่เขาทำกันจากที่สวนใหญ่ๆเขาทำกันนะคะ แม่ค้ามีพื้นที่อยู่ไม่เยอะนะคะ พอทำก็ทำยาวไปเลยค่ะ เป็นตู้เดียวไปเลยนะคะ อัดใส่ยาวไปเลยค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ